มื้อนี้ก็ได้ผักมาอีกแล้ว มีผักกาด ผักชี แล้วก็ผักบุ้ง เห็นอยู่ในตู้นะ บ่ฮู้ว่าผู้ใดเอามา สงสัยเขาเจ้าเอามาให้มั้ง ที่เขาเจ้าปลูกอยู่คูสานะ สงสัยเขาเจ้าเอามาให้ ก็ขอบคุณหลายๆ ก็แล้วกัน เดี๋ยวมื้อนี้ก็เลยคิดว่าสิลองใช้หม้อเอนกประสงค์นะ เนี่ยหม้อตัวนี้ หลังจากเที่ยวก่อนหุงข้าวแล้ว นึ่งข้าวแล้ว มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดกับข้าว มันก็มีหมูสามชั้น กับผัก ผักที่ได้มานี่แหละ รวมๆ กันเลย สิมาลองเบิ่งว่าหม้อมันสิเฮ็ดกับข้าวได้ดีปานใด โขลกพริกแล้วก็หั่นผักเลย เอาใส่รวมๆ กันไปเบิดเลย ว่าสิเฮ็ดอ่อมใส่หมูสามชั้นนะ มีอันใดก็ใส่อันนั้นไปเลย ทั้งผักชี ทั้งต้นหอม ผักบุ้ง ผักกาด ตั้งหม้อก็ใส่น้ำมันลงไปจักหน่อย พอผัดให้มันหอมๆ กึ่งผัดกึ่งอ่อมไปซั่นนะ ฮ้อนเร็วอยู่ แต่มันมีความแรงของไฟให้ปรับสองระดับ อันนี้แค่ปรับระดับเบาๆ ก่อน ก็ปรุงไปเลย มีหยังก็ใส่ลงไป น้ำกระเทียมดองนี่คือขาดบ่ได้ เพิ่มความกลมกล่อม อันนี้ส่วนตัวนะ น้ำมันหอยพวกซอสนี่แหละ มันเป็นหม้อที่เขาเคลือบเทฟลอนนะ อาหารเลยบ่ติดหม้อ ทำความสะอาดง่าย ใส่ลูกโดดลงไป ใบบักหูด พริกไทยจักหน่อย เริ่มสุกแล้วหอมฉุยเลย เริ่มสุกแล้วเราก็ใส่ผักลงไปเลย เอาผักใส่นี่คือ แป๊บเดียว อย่าใส่โดน คือหมูสุกแล้วจั่งใส่ผัก ผักจั่งสิบ่ลวกบ่งอมแฮง ให้ผักยังเขียวๆ อยู่ เสร็จแล้วก็ปิดไฟเลย เนี่ย ถือว่าเสร็จแล้ว ถือว่าใช้ได้เลย เฮ็ดกับข้าวก็ใช้ได้ดี แป๊บเดียวเท่านั้นนะ เนี่ย กินกับข้าวสวยเลย ก็สิได้หมูนุ่มๆ ผักสุกพอดี บ่สุกแฮง บ่เปื่อย มันก็สิเป็นผักกรอบๆ รสชาติดี หลังจากที่ทดลองนึ่งข้าว เฮ็ดกับข้าว ถือว่าผ่าน ถือว่าใช้ได้ดี สำหรับราคาบ่ถึง 300 นะ หมายถึงราคาหม้อนะ